พายเรือโชว์นะรอบนี้ เพราะว่าผมเคยเป็น นักพายเรืออยู่ของของประดู่เงิน
อ่า เราตัดกล้องไปที่ฝั่งนี้ดีกว่า
ผมประดู่เพชรครับ
ตรงนี้คือ
คือวัด
ไม่ใช่
เอ้า
ฮัลโหลทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่พระประแดงสมุทรปราการ
ค่ะ
พาดูวัด ทำบุญใครที่แบบอยากทำบุญแบบสาย
ประเพณีของชาวมอญนะ
อ่าเดี๋ยวไปดูว่าเขามีอะไรกันวันนี้มากับนี่กันแน่เน่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า ใคร
อ่าไปดูวันนี้ไปดูวัดนี้กันวันนี้สวยมากครับชื่อวัดอะไรนะคุณรสสุคน
อ่า โปรดเกตเชษฐาราม
วัดโปรดเกตนะครับผมพระประแดงไป
โปรดเกตเชษฐารามอ่านี่
เดี๋ยวเราไปดูกันไม่รู้วัดนี้เป็นยังไงกัน
ดูบรรยากาศ
ตรงนี้คือ
คือวัด
ไม่ใช่
เอ้า
เจดีย์นี้เขาบอกว่ากี่กี่ร้อยปีคุณรถ
สองร้อยสองปีแล้ว
สองร้อยสองปีแล้วนะ
ใช่ ให้พี่หมูปะล่ะ แล้วเราก็ไปด้วยกัน ปากเปิดเก่งไปหมด
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะไปไหว้ข้างในนะไปดูว่าข้างในเนี่ยเขามีอะไรอะไรยังไงผมก็ไม่เคยมาเหมือนกัน
ใช่ แต่ถ้าเรามองอย่างเงี้ย จะมองเป็นจีนก็ได้นะ
ใช่
จะมองเป็นแนวจีนก็ได้ จะมองเป็นแนวมอญก็ได้
ใช่ก็ต้องต้องต้องไปดูข้างในอ่ะไม่รู้ว่าเราก็ไม่เคยมาเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูกัน
เอากล้องตามมาด้วยนะกล้อง
แต่ว่าโบสถ์เขาว่าจะเป็น feel เหมือนแบบเหมือน feel ไอเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
วัด วัดเทพ
เขาเรียกโบสถ์อะไรมหาอุดเหรอแบบ อุดหน้าอุดหลังอ่ะโบสถ์เก่านะถ้าเป็นโบสถ์ที่นี่นะ
โบสถ์ปิดนะครับ
อ่าถ้าเป็นโบราณเขาเรียกมหาอุดก็คือเข้าได้แต่ข้างหน้าข้างหลัง ไม่ได้เป็นโบสถ์
ทะลุ ไม่ทะลุ
ไม่ทะลุเขาเรียกมโบสถ์มหาอุดที่ผมเคยอ่านมานะผมไม่แน่ใจนะถ้าผิดพลาดไงก็แล้วแต่แล้วกันแล้วแต่แล้วกันผมก็ไม่ได้มีความรู้เลยขนาดนั้น
อ่า
ต้องยังไง
เออไปเดี๋ยวไปดูข้างในแล้วกัน
อ่าครับ
ไม่รู้นะผมสังเกตนะว่าทุกวัดทุกที่ที่แบบเราไปก็จะมี ปู่ฤาษีเยอะมากเลยนะ
เหมือนปู่ฤาษีก็น่าจะเป็นแบบ ถ้าเราพูดก็คือนักบวช
อ่า
เป็นนักบวชแบบองค์แรกๆ หรือว่าถ้าฝั่งเทพก็คือ พระศิวะใช่ไหมล่ะ แล้วก็จะเป็นพ่อปู่ฤาษีที่เป็นนักบวชอะนะ
อ่า แต่ว่าแต่ละวัดก็ปู่ฤาษีก็จะแตกต่างกันไปนะบางที่อาจจะมีปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีตาไฟอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าอันเนี้ยเป็นปู่ฤาษี
ใช่ ใช่ใช่ ห้าคสิโคดก
อ่าเดี๋ยวเราดูข้างในกันว่าข้างในเป็นไง ข้างในนี้ก็จะเป็น พระธาตุนะครับ
ใช่พระธาตุเนี่ยจะมีศาลาหลวงพ่อโต
พระธาตุ อืม
ศาลาหลวงพ่อพุทธโสธร
แต่ข้างในเป็นพระธาตุเดี๋ยวเราไปไหว้ข้างในกัน
อันนี้ก็คือตากล้องเราเมื่อกี้
ครับเหงื่อแตก
ที่จะเหงื่อแตกเวลาถ่ายปากเปิดเก่งไปหมด
ค่อยๆฝึกไปนะครับ
ค่ะมาร่วมทำบุญกับเรา
แต่สวยแต่สวย
ไปเดี๋ยวเราไปดูโบสถ์ตรงนู้นไงเป็นโบสถ์มหาอุดที่ผมบอกผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะแต่ดูจากข้างนอกอ่ะมันน่าจะเป็นโบสถ์ทรงมหาอุดที่ผมบอกว่าข้างหลังปิดข้างหน้าเปิดต้องบอกว่าเป็นเจดีย์เหมือนเจดีย์เจดีย์กลางน้ำอ่ะ แบบน้ำล้อมรอบมีปลามีอะไรโอ้
นี่เห็นไหม
จริงๆถ้าไม่ติดว่าแบบฝนจะตกอะไรผมก็จะพายเรือโชว์นะรอบนี้ เพราะว่าผมเคยเป็น นักพายเรืออยู่ของของประดู่เงิน
อ่าเราตัดกล้องไปที่ฝั่งนี้ดีกว่า
ผมประดู่เพชรครับ
โอ้ไม่ได้ตัดอันนี้คือภรรยาของตากล้อง
พี่ม้าปาง
พี่มาปางนะคะ
เจ้าของร้านชาอนาคตก็จะเปิดร้านชาเย็นนะ
อุ้ยน้องเขิน นี่ดูสิชาอร่อยจริงอยากให้ทุกคนได้ลอง
นี่
ชาใต้ครับเป็นชาใต้
เอางี้ใครกด subscribe เราจะส่งชาไปให้
เดี๋ยวเราจะไป เราจะไปชงให้ที่บ้าน เราจะแบกเครื่องชงไปหรือว่าถ้าเกิดท่านอยากทานจริงๆให้ท่านเดินทางมาที่ราชบูรณะนะครับเราจะชงจากชั้นสิบเอ็ดลงมาส่งชั้นชั้นหนึ่ง
น้องอยู่ชั้น สิบสอง เอ
จะดิ่งตัวลงมาส่งให้ถึงที่เลย
เดี๋ยวเรา เนี่ยโบสถ์ที่ผมบอกผมว่าทรง
ตรงนี่ฝั่งนี้ก็เหมือนโบสถ์นะที่รัก
ผมผมชอบมีความ ใช่มีสองฝั่งเดี๋ยวเราเอาภาพให้ดูแล้วกันเดี๋ยวไปไหว้ก่อน
ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นมณฑปหรือโบสถ์อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ผมเข้าใจผิดหรือผมไม่รู้นะแต่ว่าทรงมันเหมือนโบสถ์มหาอุดที่ผมบอกจริงอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะที่ผมบอก
อืมครับ
เดี๋ยวไปดูข้างในก่อน
ข้างกัน
ไม่ใช่ โบสถ์มหาอุดก็คือตามโบราณก็คือประตูหน้าเนี่ยจะเปิดเข้าได้แค่ทางเดียวประตูหลังจะเปิดไม่ได้แต่อันเนี้ยทรงเขาอ่ะเป็นทรงเหมือนโบสถ์มหาอุดโบราณใช่ไหมแต่ทีนี้ผมเข้ามาดูแล้วเนี่ยข้างหลังเนี่ยเปิดได้ก็แสดงว่าไม่ใช่โบสถ์โบสถ์ไม่ใช่เป็นทรงมหาอุด วัดโปรดเกตนะครับเนี่ยก็อยู่ในฝั่งพระประแดง
ใช่ อยู่ฝั่งพระประแดงเลย
ใครก็มาทำบุญกันได้นะครับที่นี่ผมว่าบรรยากาศร่มรื่นบรรยากาศดีมากแล้วก็มีประติมากรรมอะไรที่แบบสวยงามเยอะแยะมากมายเดี๋ยววัดนี้
ร่มรื่น สะอาด แล้วจริงๆเป็นวัดที่เก่าแก่นะ ถ้าพูดตรงๆ สองร้อยสองปีแล้วนะ ถือว่าเก่าแก่มากนะ
เก่ามาก
เก่ามากบางทีหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้จัก
ใช่อ๋อนี่จริงๆไงหนึ่งไม่ต้องเดินนี่เขามีเนี่ยเขามีรถให้นั่งไงหนึ่งมีรถให้นั่งอ่ะมึง เนี่ย
ได้หรือเปล่าพี่
จากสนิมแล้วไม่น่านะ ดูจากสนิมแล้วไม่น่ารอดด้วยวะ
ผมว่าไม่รอด
มันนั่งได้ได้จริงๆอ่ะ
รถเข้าหรือเปล่า
ไม่ได้ค่ะจะหัก
ฮะขาหนึ่งหรือขาโต๊ะ
ขาโต๊ะ
อ่าเดี๋ยวเราไปวัดต่อไปนะครับที่นี่ก็วัดโปรเกตเป็นวัดแรกของที่พระประแดงนะเดี๋ยวว่าต่อไปเราไปที่ไหนก็
ไปไปตามกันไปดูต่อเลยไปเร็วพวกเราไปเราเดินทางไปเว้ย
ฝนตกแบบแบบชุ่มฉ่ำ
ตอนนี้เราอยู่วัดบางหัวเสือ
ใช่อันนี้ถ้ามองไปที่ทางเข้าเห็นหัวเสือเลยนะเดี๋ยวจะพาไปดูหัวเสือของจริงว่าอยู่ตรงไหน
อ่า รูปหัวเสือเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างใน
อยู่ในบนดกอ่ะ
เคยมาไหมนะที่เนี่ย
ไม่เคยค่ะแต่ว่า เคย อ่านเจอ อ่านเจอว่ามีหัวเสืออยู่อยู่ที่นี่ อ่านี่หัวเสืออยู่ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าอันนี้ใช่หัวเสือที่ที่เขาพูดถึงหรือเปล่าหรือว่ามีมีในโบสถ์อีกหรือเปล่าเพราะน่าจะของจริงแหละเพราะว่ามีแปะทองไว้อ่ะ
จริงๆแล้วเมื่อกี้เป็นภาพข้างนอกจะเห็นโบสถ์ใหญ่มาก โบสถ์ข้างนอกก็จะใหญ่มากตรงนี้ก็จะเป็นกึ่งเหมือนวิหาร
เป็นมณฑปค่ะ
ให้ เป็นมณฑปก็ให้เรามากราบไหว้นะครับตรงนี้ก็โอ้โหมีหลวงพ่อเยอะมากเลยพ่อสมเด็จพระจารย์โตหลวงพ่อพินพ่ออ้นนะครับ แล้วก็หลวงพ่ออะไรเนี่ยพวงอะไรเขาปิดชื่อไว้พ่ออยู่หลวงพ่อเที่ยงนะครับโซนวัดก็จะมีหลายโซนอยู่แต่ว่าเนื่องจากว่าฝนตกแต่ก็ไม่เป็นไร ก็เรามาก็มากราบไหว้กันแล้วกัน ใครอยู่แถว
วัดใหญ่วัดสวย
พระประแดงแล้วก็อยู่ย่าน
ย่าน
มันทะลุมันสามารถทะลุเส้นปู่เจ้าสมิงพรายได้ครับถนนปู่เจ้าสมิงพราย
ใช่ แต่ว่าจะลึกหน่อยแต่ว่าไม่แน่ใจว่าถ้าเข้าทางถนนปู่เจ้าสมิงพรายอาจจะใกล้ใกล้หน่อยเพราะว่าเรามาจากทางเส้นของพระประแดงทางนู้น
อ่า ใช่แล้วก็สำคัญก็คือในวัดนะครับเขามีตลาดน้ำนะ
ใช่
คนอาจจะรู้บ้างหรือไม่รู้เลยอย่างเงี้ยก็เขามีตลาดน้ำ
เดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะไปกัน เดี๋ยวว่ากันครับเดี๋ยวเรากราบพระก่อนไปไหว้พระก่อนไหมเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผม ไหนๆแล้วก็มาแบบมามูกันแล้วเดี๋ยวผมเสี่ยง ซี เอ็ม ซี เลขสองตัว ให้สักสองเลขแล้วกันมา เขย่า ซี เอ็ม ซี
เละหมดแล้ว เก็บให้กูเคี้ยวมั่งเถอะ
อ่า อ่ะเราไม่พูดให้ดูกันเอาเอง อ่ะนี่ของคุณไม่ต้องดึงหรอกที่รัก
ไม่เด็ดไว้เพราะว่าเดี๋ยวให้ไว้ให้คนอื่นเขาอ่าน
อืมเราเก็บไว้แต่สิ่งดีๆ
ใช่เป็นสิ่งดี
อืมนะครับมองตรงนี้ก็เห็นโบสถ์
อันนี้เป็นโบสถ์อ่าใช่อันนี้เป็นโบสถ์เป็นอะไรอยู่นะ อันนี้เขาว่าเป็นวัดบางหัวเสือนะใครอยากมาก็มาได้นะครับถามว่าถ้ามาจากถนนปู่เจ้าก็ไม่ไกลมากเข้ามาข้างในวัดอาจจะดูลึกหน่อยนะครับแต่ว่าเข้ามาแล้ววัดร่มรื่นแล้วก็วัดใหญ่มากๆลองมาดูกันลองมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ได้แล้วก็มาเที่ยวตลาด
ตลาดบางหัวตลาดน้ำเราจะไปลงทางนู้นค่ะ
น้ำ ตลาดน้ำบางหัวเสือไป
เพราะว่าเราจะไปไหว้พระพิฆเนศ
เอาละครับทุกคนนะครับผมก็ตอนนี้อยู่วัดบางหัวเสือนะอย่างที่บอกใครก็มากราบไหว้ตรงนี้ได้เห็นแม่ๆในย่านทันวัดเขาบอกว่าหลวงพ่อบัว
ใช่ ใช่
กับหลวงพ่ออยู่ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะเห็นบอกว่ามีคนมาสักการะมากราบไหว้ก็สมปรารถนากันหลายๆคน
ใช่
มาก็มากราบไหว้ตรงนี้ได้จริงๆโบสถ์ตอนนี้เราขึ้นไปไม่ได้เพราะว่าเขา
หลวงพ่อทำวัดอยู่อ่า
อ่าพระทำวัดนะเขาบอกข้างในโบสถ์สวยมากใครยังไม่เคยมาก็มานะครับแล้วก็มาแล้วก็มาอย่าลืมมากราบหลวงพ่ออยู่ด้านหลังนี้ด้วยครับ
แต่ไม่เป็นไร อากาศดีนะ
บรรยากาศดี
บรรยากาศดีแล้วก็โปร่งแล้วก็
โล่งด้วย
สวยด้วย
ใช่เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปไหนเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนวัดไหนยังไงก็ติดตามกันนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามช่อง
ใช่
นายจี๊ด Channel ไว้ด้วยนะครับเราก็
แล้วก็ติดตามทั้งหมดนี้
ทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้นะครับเพจวันดรีมก็ดีนะครับ J Glam Fisher Foam นะครับ เจ เอ็น บริษัท เจ เอ็น Production ของพวกเรานะครับ
เอฟ เอช Packaging ค่ะ
อ่าติดตามได้นะครับโฟมล้างหน้าของพวกเราด้วยคลิปหน้าไปไหนเดี๋ยวว่ากันนะครับผมอยากให้เราไปที่ไหนเห็นใครเห็นคลิปแล้วอยากให้ไปเที่ยวบ้านพวกคุณอยากไปเที่ยววัดบ้านคุณนะครับหรือว่ามีตลาดน้ำที่ไหนอยากให้เราไปเที่ยวกันก็ส่งเข้ามาเดี๋ยวเราจะไปให้นะครับคลิปนี้ไปก่อนโชคดีราตรีสวัสดิ์ Goodbye Forget Not is connected for the farm. Goodbye Forget Not is connected for the farm.